สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือคุณครูเจในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะครั้งที่แล้วครูเจมอบหมายให้เด็กทำแบบหัดหน้าที่ยี่สิบแปดกับหน้าที่ยี่สิบเก้านะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาเริ่ม งานในหน้าที่ยี่สิบแปดกันก่อนเลยนะคะหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะ รู้หรือยังสิ่งมีชีวิตทำอะไรได้บ้างนะคะเขาให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบนะคะข้อความที่มีลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตหายใจได้สิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้กินอาหารได้เคลื่อนไหวได้สืบพันธุ์ได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้แล้วก็เจริญเติบโตได้นะคะให้เด็กวงกลมล้อมรอบข้อความที่มีลักษณะเป็นของสิ่งมีชีวิตเด็กคงทำได้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าทำแล้วอย่าลืมนะคะ ตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ตรวจถูกนะคะ ให้ข้อความที่ตัวเองนะคะเด็กอย่าลืมตรวจให้ตัวเองนะคะครูเจจะได้เช็คได้ว่าเด็กๆทบทวนเป็นรอบที่สองไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ มาดูงานต่อไปนะคะงานในหน้ายี่สิบเก้าเป็นการฝึกเขียนนะคะฝึกเขียนในหัวข้อเขียนเป็นมีคำว่าหายใจ เจริญเติบโต สืบพันธุ์ ขับถ่าย ตอบสนอง สิ่งเร้า นะคะเด็กเขียนนะคะตามที่ครูเจยกตัวอย่างให้ดูนะคะถ้าทำเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมนะคะตรวจถูกนะคะ ให้ตัวเองด้วยนะคะเพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็ตรวจเช็คการทำงานของตัวเองอีกรอบนึงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสิ่งมีชีวิตหายใจได้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้สิ่งมีชีวิตสืบพันธุ์ได้สิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวได้สิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้สิ่งมีชีวิตกินอาหารได้และสิ่งมีชีวิตสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้แต่ถ้าสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะเด็กๆสิ่งไม่มีชีวิตก็จะไม่สามารถทำหรือมีลักษณะเหมือนกับสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือหายใจไม่ได้เจริญเติบโตไม่ได้สืบพันธุ์ไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้กินอาหารไม่ได้และไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นั่นเองนะคะนี่คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันการหายใจก็คือการนำอากาศเข้าและอากาศออกนั่นเองนะคะอ่ะผ่านทางจมูกของเรานะคะคือการ หายใจเข้าการหายใจออกนะถ้าเป็น มนุษย์เราก็จะหายใจผ่านจมูกนะคะ แต่ถ้าเป็นพืชเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อนะคะ การเจริญเติบโตคืออะไร คือการมีร่างกายที่ใหญ่ขึ้นหรือมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์หรือพืชนะคะ ก็มีขนาดสังเกตจากร่างกาย สังเกตจาก ขนาดของใบถ้าเป็นพืชนะคะ หรือลำต้นนะใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะคะ การสืบพันธุ์ก็คือการเพิ่มจำนวน การเคลื่อนไหวก็คือการขยับร่างกาย การขับถ่ายคือการขับของเสียออกจากร่างกาย การกินอาหารก็คือการนำอาหารเข้าสู่ร่างกายเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต ส่วนการตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คือการแสดงออกเมื่อมีสิ่งต่างๆมากระตุ้นนะคะ อันนี้ครูเจได้อธิบายไปแล้วในเบื้องต้นนะคะ มาดูกิจกรรมที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนกิจกรรมที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะเรียนเราก็จะมาดูทำเป็นคิดเป็นนะคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อ ทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมและเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไอ้เจ้า ทำเป็นคิดเป็นนี้นะคะ ที่เราจะเรียกอีกอย่างนึงว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะต้องนำทำเป็นคิดเป็นไปเติมลงในจุดประสงค์ของกิจกรรมให้สมบูรณ์นะคะ เด็กหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า สามสิบ กับหน้า สามสิบเอ็ด นะคะ วันนี้นะคะเราจะ ทำกิจกรรมในตารางที่หนึ่งกับตารางที่สองนะคะ ทำแค่นี้นะคะเด็กๆ เราจะทำกิจกรรมถึงตารางที่หนึ่งกับตารางที่ สองนะคะ ทำแค่ตารางหนึ่งกับตารางสองนะคะ ทำแค่นี้นะคะ ส่วนฉันรู้อะไรเดี๋ยวจะทำในครั้งถัดไปนะคะ หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่กิจกรรมที่หนึ่งได้เลยนะคะ ดูนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรม เราก็จะนำจุดประสงค์ของกิจกรรมที่เราได้อ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือหัวข้อทำเป็นคิดเป็นนะคะ มาเติมลงไปในจุดประสงค์ของกิจกรรมให้สมบูรณ์ จุดประสงค์ของกิจกรรม ทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลและเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต อันเด็กๆบันทึกลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ครูเจได้ ยกตัวอย่างให้เด็กดูนะคะ เช่น ปลา กะลามะพร้าว ไมยราบ เป็ด หนังสือ กบ และดินสอ อ่ะ สิ่งต่อเราเนี่ยล้วนเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ปลาถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะอะไรคะ อ่าเด็กๆคงรู้แล้วว่าปลาเนี่ยนะคะเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้กินอาหารได้กะลามะพร้าวเป็นสิ่งไม่มีชีวิตไมยราบเป็นพืชเป็นสิ่งมีชีวิตหนังสือเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเป็ดเป็นสิ่งมีชีวิตกบเป็นสิ่งมีชีวิตดินสอเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเห็นไหมคะเด็กๆสิ่งต่างๆรอบตัวเรามีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กคงรู้แล้วนะคะว่าสิ่งมีชีวิตมีลักษณะเป็นอย่างไรเพราะครูเจได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาดูว่านักกิจกรรมนี้เราจะทำกันอย่างไรเราจะเลือกนะคะสิ่งต่างๆรอบตัวเรามาสองชนิดนะคะเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆเลือกจากสิ่งต่างๆรอบตัวที่ครูเจยกตัวอย่างให้นะคะแล้วก็บันทึกลงไปนะคะ ในตารางที่หนึ่งแล้วก็ บันทึกลงไปในตารางที่สองนะคะเกี่ยวกับการ จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตและกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะลงมือทำกันเลย ค่ะเด็กๆดูตารางที่หนึ่งนะคะตารางที่หนึ่งเขาบอกว่าบันทึกผลการทำกิจกรรมทำเครื่องหมายถูกให้ตรงกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่สังเกตสิจ๊ะตารางที่หนึ่งนะคะผลการสังเกตและสืบค้นข้อมูลตารางหนึ่ง ชื่อและลักษณะของสิ่งต่างๆนะคะสิ่งต่างๆเมื่อกี้ที่ครูเจยกตัวอย่างให้เด็กยกตัวอย่างมาสอง สองชนิดนะคะะเดี๋ยวครูเจยกตัวอย่างให้ดูนะคะเช่น ครูเจเลือกปลาแล้วก็เลือกหนังสือให้เด็กเลือกมาสองชนิดเป็นสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันปลามีลักษณะยังไงนะหายใจได้ไหมหายใจได้เคลื่อนไหวได้กินอาหารได้เจริญเติบโตได้สืบพันธุ์ได้ขับถ่ายได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ส่วนหนังสือเป็นไงคะหายใจไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้กินอาหารไม่ได้เจริญเติบโตไม่ได้สืบพันธุ์ไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้แล้วก็ยังตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้นั่นเองนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันยังไง ค่ะเด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะสิ่งมีชีวิตนะคะรอบๆตัวที่ครูเจยกตัวอย่างให้ดูนะคะ มีดังนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นปลากะลามะพร้าวไมยราบเป็ดหนังสือกบแล้วก็ดินสอเด็กๆจะต้อง จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะออกเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็บอกว่าเจ้าสิ่งมีชีวิต เหล่านี้สิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตบ้างสิ่งไหนเป็นสิ่ง ไม่มีชีวิตเดี๋ยวเรามาจัดกลุ่มกันเลยนะคะ ค่ะมาดูที่ตารางสองนะคะเด็กๆ ตารางสองเขาให้เราทำอะไร จัดกลุ่มสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต โดยครูเจจะให้เด็กๆยกตัวอย่างจากสิ่งต่างๆรอบตัวที่ครูเจขึ้นสไลด์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตได้แก่ปลา ไมยราบ เป็ด แล้วก็กบ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้แก่กะลามะพร้าว หนังสือ แล้วก็ดินสอนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ กิจกรรมวันนี้เด็กทำได้ไหมคะ สามารถแยกสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตได้ไหมเอ่ย อ่า หลายๆคนคงบอกว่าง่ายมาก ทำได้ครับ ทำได้ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ ในกิจกรรมของวันนี้นะคะ ครูเจก็ได้มอบหมายงานให้เด็กทำนะคะ งานหน้าที่ สามสิบ กับหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ในตารางที่หนึ่ง กับตารางที่สองเด็กทำไปพร้อมๆกับคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูจึงไม่ได้มอบหมายงานให้เด็กๆส่งนะคะ วันนี้ไม่ต้องส่งงานเพื่อเป็นการลดภาระการส่งงานของผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวให้ส่งงานในหน้าไหนครูเจจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับการเรียนวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ